จะใส่นู่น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 เอาลังกระดาษมา เอากล่องกระดาษมา ยายจะพาเก็บของ อืมมาเก็บใส่ด้วยกันนะอ่ายกขึ้นมา ยกขึ้นมามาเก็บด้วยกันลูกอ่ะ จ้า มาเอายกขึ้นมาลูกเอ้ย
ไม่ นี่
อะไรนะลูกอะไร แปรง แปรงขัดอะไรไม่รู้ ฮะ
โอเค
เอ้ย
ไปไหม
สีใส่พลอยพลอยเพชรไปสัน
ไปไปที่ไหม
อ่ะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมอ่ะ
หน่อย
ตาตาไหนลูกตาไหน
ว่าจะเชียร์ที่
โอเคโอเคโอเค เอากล่องมายายเก็บของใส่ให้แล้ว
ยังมือก่อนนะ
ล้างมือ ล้างมือ ของเล่นหนูเนี่ย ยายใส่ไม่เป็นแล้ว อืม อ๋อกวาดบ้านไปแล้วผู้หนึ่ง กวาดไปสูงกว่านั้น
我是我要拿，
สวดสูงมันจีตก ตกลงมาเจ็บเด้อ อ๋ออย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งมาเก็บของก่อน เอามาเก็บของก่อนค่ะมา ไปเอากล่องมาเอากล่องมาให้ยายนะกล่องกล่องกระดาษอ่ะ ใช่ค่ะกล่องกระดาษค่ะมาให้ยายนู่นค่ะนู่นค่ะ จ้าเก็บให้เก็บอยู่แต่ว่าเก็บใส่กล่องกระดาษก่อน เอามาค่ะ อ้าวน้องเพชรอ้าวไปกวาดซะงั้นบอกเขาแล้วตัวเองไปกวาด โอ้ค่ะขอบคุณค่ะเอาเอากล่องกระดาษมาให้หน่อยค่ะ
ไม่
เอามาให้หน่อย ไม่ได้นะอย่าเข้าไปนะเข้าไปไม่ได้นะมาเข้ามาออกมาออกมาเข้าไปไม่ได้นะ แบบแบบสายตา
แจ้งเสียง
เอากล่องมาก่อนเอากล่องมาเร็วๆยายจะพาเก็บนะคะเอากล่องมานะคะมาแล้วยายพาเก็บนะคะเก็บแล้วจะได้ดูโทรทัศน์เร็วๆค่ะไปเอากล่องมาค่ะกล่องกล่องมา จ้าให้ดูอยู่ค่ะ ไม่ใช่ว่าเก็บทีละอันค่ะเอากล่องมาก่อนได้ไหม น้องเพชรจ๋า เอากล่องมาให้ยายหน่อย เอากล่องกระดาษนะคะกล่องกระดาษนะคะเดินไปอีกค่ะอ่ะถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะเอามาเลยค่ะเอามาเลยค่ะยกมาไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ มันไม่ใช่ค่ะตรงนั้นนะคะกล่องกระดาษอะค่ะ เอาใครจะเป็นคนเอากล่องมาให้ยายค่ะถูกต้องแล้วค่ะ มาเลยค่ะ โอ้โหนี่ไง อ่ะทีนี้มาเก็บช่วยกัน มา พี่พลอยจ๋า พี่พลอยกวาดมา กวาดมาเร็วๆยายจะพาเก็บแล้วนะ ยายจะพาเก็บกล่องกระดาษแล้วนะ อ่ะเก็บค่ะโอเค พี่พลอยดูนี่ พี่พลอยพี่พลอยดูดูน้องเพชรดูน้องเพชรอ่านไงอ่ะอ่ะอ่ะช่วยกันค่ะอุ๊บ ให้ยายเอาชิ้นหนึ่ง น้องพลอยเอาชิ้นหนึ่งน้องพลอยชิ้นใหญ่จังเลยโอ้โห
เนี่ย
เก่งมากโอ้น้องเพชรก็เก่งโอ้โห
แพ้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยทำได้ไงเนี่ยว้าวเออเออเอานี้ใส่เอาหม้อหม้ออยู่ว้าว
ว่าแต่แล้ว
โอ้ย ลมผัด โอ้ยลมแต่แห้ง มาเก็บช่วยกันค่ะอ้าวเอาเก็บค่ะเก็บเก็บอ่ะเก็บค่ะ
น้อง
จ้าเอาน้องใส่ด้วยลูกเอาน้องใส่ไว้ด้วยแล้วตอนเย็นยายพาเล่นใหม่นะ แล้วเราไป อาบน้ำ
เอา
ดูโทรทัศน์
แล้วดูตา
ดูโทรทัศน์ก่อนเนาะ ประมาณสี่ห้าโมงค่อยอาบน้ำนอนนะคะ โอเคนะคะตอนเช้าหมดภารกิจแล้วนะคะ
อย่างไง
อันนี้คืออะไรลูก
ดูไหม
<laughs> ต้นไม้อะไร
ปูไก่
พวก
เก้า
สายก้า
ของที่
ของเพชรพลอยค่ะ
เก็บขาถุงมือ
อันนี้อะไร
กิน
ลิง ไอ้เจี๊ยบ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 
เราจะใช่หรือไม่
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าตะหลิว น่ะตะหลิว
ไม่ใช่หรือนะ
เอาไว้ผัดทอดไข่ไงไว้ทอดไข่ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่หรือนะ
อาใช้อย่างนี้ใช้ไม่ใช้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 แต่ไหนอะ นี่ไงเก็บเลยค่ะเก็บช่วยกันแล้วเสร็จเสร็จแล้วจะได้ดูโทรทัศน์นะ
นะ นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวค่ะ
ถ้าใครไม่เก็บ
ค่ะ
ไม่ได้ดูโทรทัศน์นะคะ ต้องเก็บช่วยกันนะคะจะหมดหรือยังลูกจะหมดหรือยัง น้องเพชรน้องเพชรจ๋าเอามาให้หน่อยเอามาให้หมดเลย เพชร โดนโดนอุ้ยเอ้ยมันถือไอ้มันถือไอ้อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
แป้ง
อ๋อ
แป้งทำไม
อ๋อแป้งทำโอ้ยมันเจ็บน้องเพชรอย่าทำลูก ไม่เอาไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา น่ะเห็นไหม น่ะโดนเลย นั่นน่ะเห็นไหมมันเจ็บนะ แป้งเขาไม่ให้ใส่ เก็บมาเลยเก็บมาเลยเก็บมาใส่เลย เราจะได้ไปดูโทรทัศน์กันนะคะ
ไม่ใช่เหรอนะ
เนี่ยหม้อค่ะหม้อหม้อค่ะเอาหม้อมาค่ะหม้อหม้ออ่าหม้ออ่ะเก็บมาค่ะ เก็บมาอ่ะอันนี้อะไรลูก อันนี้อะไร
ไม่ใช่แล้ว
หมู
ไม่ใช่แล้วนะ ไม่ใช่
เก่งมากอีกจานใบหนึ่งจานอีกใบหนึ่งมาเก็บมา
เออของใครนะ
จ้า มาค่ะ
เอา
เก็บมาค่ะ
คือว่าเลย ไม่ของใคร
อ่ะของพลอยเหรอคะเอา
มาแล้ว
ให้แล้วขอบคุณค่ะเอาหม้อมาด้วยค่ะหม้อหม้อหม้อค่ะหม้อหม้อเอา
ไม่ของใคร
เออของพลอยแหละแต่ว่าเก็บมาหน่อย ของพลอยเก็บมาหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาเสีย
มา
มาเสีย
เก็บมาค่ะ มา เอามาเลยค่ะ
มามาเปียก
หม้อ
เปียกมาเปียก
โอหม้อเปียก <laughs> หม้อเปียกหม้อเปียกน้ำไม่ใช่หม้อเปียกหม้อเปียกน้ำพูดใหม่
มาเปียกน้ำ
จ้าโอเคถูกต้อง
มาเปียกน้ำ
หม้อหม้อเปียกน้ำไปเอามาหน่อยลูกเอาหม้อมาหน่อยแล้วหม้อมาเช็ดนะคะ นี่อ๋อนี่ก็ได้ค่ะนั่นก็ได้ค่ะมาค่ะอันใหญ่เลยเอามาใส่นี่ค่ะมาใส่นี่หน่อยมาใส่หน่อยอ่ะใส่เลยค่ะอ๋อเก่งจังเลยเพชรเก่งมากหม้อค่ะหม้อหม้อหม้อค่ะหม้อ เอาใส่ดิค่ะ โอเคหมดหรือยังเอ่ย
แล้ว
ฮะอ๋อเหลืออีกสองอัน มาเลยค่ะ โอ้โหหมดแล้ว เหลืออะไรอะลูก ฮะ ว้าวเก่งจัง
เจ๊หน่อย
วางอ๋ออ๋อมาใส่นี่ค่ะ
ใช่
ขอบคุณค่ะเก่งมากเสร็จแล้วเอ้า
เจ๊หน่อยเจ๊หน่อยไอ้แดงแป๊ะหน่อย
เอ้า อ๋อแปะเหรอ แปะทำไมอ่ะอ๋ออันนี้ด้วยเหรอคะโอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้น้องเพชรเก่งมากแปะทำไมอะคะ
แป๊ะหน่อย
แปะหน่อยโอ้ต้องไปแปะแล้วค่ะบอกให้แปะก็คือแปะนะคะเพราะว่าเก่งแล้ว
แดงแตะหน่อย
แปะ แปะ
แป๊ะหน่อย
แปะ แปะแดงไปแดงถอยก่อนแดงถอยก่อน ให้น้องน้องโอ้ย เจ็บไหม